ดีจ้า วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคยนะ กับรายการ Deck Profile Battle Spirit นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับ Deck อัลติเมท-อวาริเอล นั่นเองนะก็เป็น deck หกดาบนะครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่กันทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ปีใหม่นี้ไม่ได้มีคลิปลงเลยปีใหม่เลย <laughs> ก็ เลยปีใหม่มาได้ไกลแล้วนะถึงเพิ่งมาถ่ายคลิปนะครับผมก็ไม่ว่านั่นแหละโอเคเดี๋ยวเราไปดูการ์ดข้างในกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากตัวแรกเลย อัลติเมท-อวาริเอลนะครับอ่าก็เงื่อนไขเชิญนะสปิริตสีเหลืองของเราตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไป แล้วก็อ่าเอฟเฟกต์เขาเลเวล สามถึงห้า นะ ultimate นี้สามารถอ่า brave กับ Brave หกสีได้สีละหนึ่งใบนะครับเอ้ย จะบอกหกสีเลยไหมงั้นไล่สีเลยดีกว่าอ่ะเป็นแบบ Brave สีแดงม่วงเขียวขาวเหลืองฟ้าได้สีละหนึ่งใบนะครับก็คือ Brave ได้หกใบนั่นแหละอ่ะประมาณนั้น แต่ถ้าสมมติเราใช้ Brave หกสีเออเรา Brave ได้ใบเดียวนะอ่าต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเข้าใจผิดนะครับผม ก็ Effect Level สี่ ห้า เมื่อ Ultimate นี้โจมตีนะครับ Ultimate Trigger นะครับถ้าฮิตต่อจำนวน gem ของ Ultimate นี้นะครับหนึ่ง gem นำ Spirit Level หนึ่ง สอง ของคู่แข่งหนึ่งใบหรือ Ultimate Level สามคู่แข่งหนึ่งใบกลับไว้ใต้ deck นะครับ ใส่สามใบ ต่อไปครับผมเป็นมิโกะแห่งระบำดาบโมเอลนะครับเอ้ยไมเอลก็เงื่อนไขเชิญ Spirit cost ตั้งแต่หนึ่งของเราขึ้นไปหนึ่งตัวนะครับ ก็ Ultimate Trigger Level สาม สี่ ห้า เมื่อเริ่ม Attack Step ของเรานะก็ถ้าฮิตนะครับก็จะอัญเชิญไม่จ่าย cost Brave เผ่าดาบกระบี่จากในมือได้หนึ่งใบนะครับแล้วก็ Effect Level สี่ ห้า ต่อจำนวน Spirit Ultimate เผ่าวิญญาณเทพของเราหนึ่งตัวนะครับ Ultimate นี้เอ cost บวกหนึ่งเนาะ ทำให้แบบเออ trigger hit ได้ง่ายนะ Ultimate ก็มีแค่นี้ครับหกใบเนาะ เดี๋ยวแป๊บนะ จัดก่อน โอเคนะครับต่อไปเป็นเทพธิดาปืนใหญ่คานอนนะครับก็ burst หลังจากเสีย life นะครับถ้า life ไม่เกินสามก็ อ่า turn นี้ Spirit Ultimate คู่แข่งทั้งหมด บี พี ลบหมื่นทับไปศูนย์ก็ตายนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ลงฟรีเนาะ แล้วก็ Effect Level สอง สามครับ Spirit Ultimate คู่แข่งทุกใบเมื่อ บี พี กลายเป็นศูนย์ก็จะถูกทำลายนะครับ ใส่มาสองใบนะ ต่อไปเป็นอ่า นักดนตรีดาบศักดิ์สิทธิ์โอลิโอลิวิเอลนะครับก็ อ่าตัวเนี้ยก็สามารถ Brave กับเผ่าดาบกระบี่ได้โดยไม่สนเงื่อนไขนะแล้วก็ Effect Level หนึ่งถึงสามเมื่อโจมตีนะครับ turn ละครั้งสามารถทำให้เอฟเฟกเมื่อ Brave นี้ถูกอัญเชิญของ Brave เผ่าดาบกระบี่บน field ของเราหนึ่งใบทำงานได้นะแล้วก็ Effect Level สามครับเอ้ยเลเวลสอง สามเมื่อล้มร่างโจมตีเนาะอ่าเลือกระบุ ultimate คู่แข่งหนึ่งใบครับ ultimate ที่ถูกเลือกจะไม่สามารถป้องกันได้นะ ใส่มาสามใบนะตัวนี้ ต่อไปครับเทพธิดาบอมเอลก็เอฟเฟกต์มาลงนะครับ ก็เปิด deck เราได้ สาม ใบ แล้วก็นำ Brave ทั้งหมดที่เจอขึ้นมือนะครับ การ์ดที่เหลือก็เรียงกับไว้บน deck เหมือนเดิม แล้วก็อ่า เอฟเฟกต์เลเวลสอง สามเมื่อลงเหมือนกันนะครับ แต่ต้องลงมา ที่เลเวลสองหรือเลเวลสามเนาะ อ่าใน turn นี้สปิริตคู่แข่งหนึ่งตัวครับ บี พี ลบห้าพันทับไปศูนย์ตายนะ ใส่มา สามใบ ต่อไปนะครับเซอร์เวอร์เทพธิดาคาเมลตัวนี้เนี่ยจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของคู่แข่ง แล้วก็ Attack Step ของผู้เล่นทุกคนเนี่ยสปิริตเผ่าวิญญาณเทพของเราทั้งหมด บี พี บวก สองพัน แล้วก็ถ้ามี ultimate อยู่จะบวก สี่พัน แทนนะครับ อ่า แต่ว่าเอ๊ะถ้ามี ultimate อยู่อะจะบวกได้ทั้งสปิริตแล้วก็ ultimate สี่พัน อ่าโอเค แล้วก็ อ่าเลเวลสองครับ Attack Step ของเรา ultimate ที่มีคำว่า อ่า is f r i n นะครับในชื่อของเราตีจั่วการ์ดสองใบแต่เราไม่ได้ใส่มาเราใส่มาเพื่อให้มันแบบไม่ถูกทำลายแล้วก็เป็นตัวปั๊ม บี พี เฉยๆนะ แต่ว่าอ่าสำหรับคนที่มีไอ้เรียกว่าไงนะ มันจะมีการ์ด promo ของภาค ภาค Ultimate แหละเออเป็นม้าถ้าจำไม่ผิดนะเป็นเพกาซัสอ่าตัวข้อสามเหมือนกันนะจะมี Spirit Soul แล้วก็เอฟเฟกต์เมื่อลงมาสามารถเปิด deck หา ultimate ได้เออถ้ามีใบนั้นใส่ใบนั้นแทนดีกว่านะครับแต่ผมไม่มีเนาะ ซึ่งถ้าใช้ใบนั้นเนี่ยมันจะทำให้ deck นี้ค่อนข้างจะเล่นได้ง่ายกว่าในการเปิดหา ultimate เนาะเพราะ deck นี้มีการเปิดหา Brave ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับขาดแค่ ultimate ที่อาจจะเอามา Brave เนาะ ใส่สามใบนะครับ ต่อไปนะครับนักผจญภัยอโดเพนตันนะก็เอฟเฟกต์มาลงนะครับเปิด deck เราได้ สาม ใบเอา Brave เผ่าดาวกับบีที่เจอทั้งหมดขึ้นมือนะการ์ดที่เหลือให้ทิ้งลง trash นะครับผมแล้วก็ถ้าเรามีสปิริตที่มีคำว่าชานอยู่ใน จำนวนการ์ดที่แสดงโดยความสามารถนี้นะครับ จะเปิดเป็น ห้า ใบแทนความสามารถนี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะ ใส่มา สาม ใบครับ ต่อไปเป็นอ่าส่วนของ Brave นะครับ ดาบเทพดาวอังคารมัสบริงเกอร์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเป็นเทคนะครับทำให้แบบอ่าเวลาลงมาตีนะ เวลา trigger hit เนาะก็สามารถเปลี่ยนไม่เอา trigger เอ้ยถ้า hit เป็น cost ตั้งแต่สี่ลงไปนะ สามารถเปลี่ยนไม่เอา trigger จะเปลี่ยนมาเอาเอฟเฟกของตัวนี้แทนได้ครับ ก็คืออ่าฟื้นสภาพเออเมื่อเอ็นเออเมื่อจบ turn นะครับ ก็ฟื้นสภาพ ultimate ของเรา สาม ตัว แล้วก็เข้า Attack Step อีกหนึ่งครั้งนะครับเอฟเฟกนี้ใช้ได้ turn ละครั้งเนาะใส่มาหนึ่งใบนะ ต่อไปเป็นอ่า ดาบตะวันโซคาลิเบอร์นะครับ ก็ ตัวนี้ก็เวลารวมร่างโจมตีนะครับกับ ultimate เนาะทำลายสปิริต บี พี ไม่เกินสิบพันคู่แข่งหนึ่งใบ แล้วก็ อ่า เมื่อ ultimate trigger hit นะครับ แล้วก็การ์ดที่ hit เป็น ultimate นะครับทำลาย ultimate คู่แข่งหนึ่งใบที่ไม่ได้รวมร่างด้วยนะใส่มาหนึ่งใบเนาะ แล้วก็ต่อไปเป็นดาบเทพดาวโลกนะครับ ไกอาโนโฮโกะก็เมื่อ ultimate เราถูกอัญเชิญเนี่ย Brave นี้จากบนมือก็จะโดดลงฟรีได้โดยไม่จ่าย cost เนาะแล้วก็ อ่าเอฟเฟกต์รวมร่างนะครับ เมื่อรวมร่างกับ ultimate ที่ไม่มีอ่า cost trigger นะครับ Brave นี้จะถือเป็น cost ศูนย์เนาะแล้วก็เออมันไม่มีอยู่แล้ว ultimate ที่เราใส่มา แล้วก็เอฟเฟกต์เมื่อรวมร่างโจมตีหรือป้องกันนะครับ คู่แข่งจะไม่สามารถใช้ burst ได้นะ ใส่มาหนึ่งใบ ต่อไปครับเป็นดาบเทพดาวพุธเมอร์คิวรีเบดนะ ก็เขาไปสูตรนะครับ แล้วก็มีแอสเซลเนาะแอสเซลหนึ่งใส่มาหนึ่งใบ ต่อไปเป็นอ่า ดาบเทพแสงจันทร์วิงออฟลูน่านะ ก็ เมื่อ Brave อยู่ถือว่าเป็น cost สองแล้วก็ อ่าเมื่อ ultimate นี้รวมร่างตีนำสปิริตคู่แข่งหนึ่งใบกลับขึ้นมือ แล้วก็ถ้าคู่แข่งมี burst set อยู่สามารถทิ้ง burst แล้วก็นำสปิริตคู่แข่งหนึ่งใบกลับไปไว้บน deck แทนได้นะครับ ก็จะเป็นตัวล็อก trigger เนาะใส่มาหนึ่งใบ ต่อไปนะครับก็เป็นอ่าหอกอัศวินดาวกาครุกนะใส่มาหนึ่งใบเนาะใบนี้ก็รู้ในรู้เอฟเฟกกันอยู่ละ ต่อไปเป็นอ่าหน้าไม้มังกรรัสทาบันนะครับ ก็เอฟเฟกเมื่อถูกเอ้ยเมื่ออัญเชิญนะ ก็ถ้าอัญเชิญมา ถ้า direct brave กับ ultimate โดยตรงเลยนะก็จะส่ง call หนึ่งเม็ดบน spirit ultimate คู่แข่งที่ไม่ได้รวมร่างหนึ่งใบลง trash นะครับ เอ้ยลง reserve ก็ถ้าอ่า spirit ultimate นั้นสูญสลายด้วยเอฟเฟกนี้เราได้จั่วหนึ่งเนาะแล้วก็เอฟเฟกเมื่อรวมร่างโจมตีครับ ก็จะอ่า เมื่อ spirit เอ spirit ultimate นี้รวมร่างตีนั้น ก็จะส่ง call หนึ่งเม็ดบนสปิริตคู่แข่งหนึ่งใบลงเอยหนึ่งตัวลง reserve นะครับ ใส่มาหนึ่งใบเนาะคือตัวนี้ค่อนข้างจะดีอยู่นะครับ เพราะว่ามันสามารถ brave กับสปิริตได้ด้วยนะ แล้วก็เป็นแค่คอสามก็คือ อ่าทาง deck เรามันสามารถ brave ได้นั่นแหละ ต่อไปครับอ่าพัดพินดาวเวก้านะ ก็ อ่าเอฟเฟกเมื่ออัญเชิญนะครับ ก็ใน turn นี้ อ่า spirit ultimate คู่แข่งหนึ่งตัวจะเสียเอฟเฟกนะครับ แล้วก็จะไม่ได้รับเอฟเฟกเพิ่ม แล้วก็อ่า อ่าเมื่อ ultimate นี้เอ spirit ultimate นี้ถูกทำลายครับ เป็นเอฟเฟกต์เมื่อรวมร่างเนาะ สามารถนำ Brave นี้กลับขึ้นมือเพื่อให้ spirit ultimate นั้นยังอยู่ในสนามรูปแบบเสื่อมสภาพได้นะครับ ใส่มาหนึ่งใบ ก็ Brave เราจะใส่มาทั้งหมด เก้า ใบนะครับ ก็จะเอ้ยแปดใบก็จะเป็น Brave หกสีเลยเนาะ แต่ว่าจะมีสีแดงที่เราจะใส่มา สามใบนะครับ ก็เหตุผลก็คือไอ้ Brave สีแดงนะมันค่อนข้างจะมีความ ขี้โกงอยู่นะ แล้วก็อันเนี้ยอันเนี้ยคือมันเร่งหาจั่วในช่วงต้นเกม คือมันเอฟเฟกมันค่อนข้างจะดีเนาะ มันทำลายได้อย่างเงี้ยอ่ะ แล้วก็ไอเนี้ยมันเอฟเฟกดีเหมือนกัน มันทำลายได้เหมือนกัน แล้วก็ มันเอฟเฟกเอ้ยมันค่อนข้างจะลงง่าย แล้วก็เอฟเฟกรวมร่างมันค่อนข้างจะรวมร่างง่าย เอารวมร่างกับตัวนี้ก็ได้นะ อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ไอเหตุผลที่ต้องใส่ไอตัวนี้มาเพราะว่ามันก็มีความขี้โกงของมันแหละ เออเลือกเลือกใช้เอานะครับ ถ้าเราจะเล่นสายเป็น Brave หกสีกับตัวนี้เนาะ เราก็เลือกใช้เอาว่าจะใช้เออจะใช้สีแดงเล่มไหนเล่มหนึ่งนะ อ่า อย่างที่ว่าแล้วครับ ก็ถ้าสมมติใช้ตัวเนี้ยเอฟเฟกตัวเนี้ยมันจะไม่เกิด คือแบบต่อให้รวมร่างไปหลาย gem เงี้ยมันก็ยกไม่ได้ แต่มันจะทำให้ลุกได้นะครับ มันก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะว่า อ่า เราจะเล่นยังไง อ่า ประมาณนี้ คือแบบใส่สีแดงมาเยอะก็เล่นตามสถานการณ์นั่นแหละ และอีกอย่างครับก็สองใบเนี้ยมัน combo คู่กันนะ ไอ้ ดาบดาวอังคารกับดาบพระจันทร์เนี่ย ก็คือมันสามารถล็อก trigger ได้ทำให้ ถ้าอีกฝ่ายมี spirit cost ไม่เกินสี่ในสนาม แล้วก็มี burst อยู่ทำให้ดาบดาวอังคารเอฟเฟกเกิดแน่นอนครับ อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อไปกันเลยนะครับว่าใส่อะไรมา ต่อไปก็เป็น Nexus นะครับ ประตูปราสาทแคว้นบุพาเหลืองใส่มาสามใบ Burst Wall ครับสองใบเอ้ยสามใบ แล้วก็ชูริเคนพันเล่มครับใส่มาสามใบเลยเพราะ deck นี้ก็ต้องการการ call boost ค่อนข้างจะเยอะนะ แล้วก็สามใบสุดท้ายนะครับเป็นบุพาไล่ลำดอนะครับก็เอามาลบพลังแล้วก็จั่วได้นะครับ deck นี้ก็ต้องการการจั่วมากนะก็คือ อ่าอย่างที่ผมบอกถ้ามีไอตัวเพกาซัสที่เป็นคอสสามที่เป็น promo เออใส่แทนตัวนี้ได้ยิ่งดีนะครับเอามาหา ultimate เนาะจะได้เป็นเกมที่ค่อนข้างจะเล่นไวนิดหน่อยนะสำหรับ deck นี้เนาะแต่จากที่ผมลองมาแล้วคือมันไม่มีมันก็เล่นได้แต่มันค่อนข้างช้านิดหน่อยนะครับ โอเค combo deck เอ้ยการ์ดใน deck ก็มีประมาณนี้ เน็กซัสโดนแสง ขาวจั่วเลย ก็ จะให้ดูไงดู อ่ะโอเคประมาณนี้ มันก็ไม่เห็นอยู่เดียว อ่าโอเคนะครับอืมไม่ต่างกันแต่ก็ดีขึ้นหน่อยก็วิธีการเล่น deck นี้นะครับเราก็จะเล่นเป็นสายหน่อย Brave หกดาบกะตีหลายๆ gem นะครับซึ่ง deck นี้จะทำ gem สูงสุดได้แค่ห้า gem นะครับคือเราไม่ได้ใส่ Brave ที่มี gem ทั้งหมดมาเนาะก็ ห้า gem ยังไงก็จะมีแดงเขียว อ่าฟ้าขาวอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กับ gem ultimate มันหนึ่งเม็ดก็จะเป็นห้า gem เนาะถ้า trigger ของเขาฮิตนะครับก็จะ อ่าสามารถยกได้ห้าตัวเลยนะครับ ตามที่ถ้าเขาเงื่อนไขเนาะอะไรประมาณนี้ก็จะเล่นอ่าเรียกว่าเป็นหกดาบนะครับก็เราจะมีเอฟเฟกต์การเปิดหา burst เอ้ยหา Brave นะครับอยู่ที่สองตัวนี้ครับเป็นสามตัวเอ้ยเอ้ยเออสองตัวนี้อย่างละสามก็คือจะมีหกใบในการเปิดหา Brave ซึ่งมันก็หาง่ายแล้วเราก็จะมีจั่วจาก Nexus นะครับซึ่ง Nexus นี่ก็ค่อนข้างจะดีนะอย่างน้อยแบบเออถ้าเราไปเจอแบบ ไอ้พวกที่มีเอฟเฟกต์ลุกของสีแดงเขียวฟ้าเงี้ยเออมันก็จะช่วยป้องกันเราได้ในระดับหนึ่งนะแต่ถึงไม่เจอยังไงเอฟเฟกต์อะไรของเขาก็คุ้มอยู่แล้วนะครับเป็นการช่วยจั่วเนาะอะไรอย่างนี้แล้วก็ อ่า สปิริตก็เราก็จะมี burst มาป้องกันหนึ่งตัวครับตัวนี้มันเอาง่ายๆแบบถ้าเราโดนคุมเกมอะไรอย่างนี้อยู่อ่าการมีตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะดีนะแล้วอีกอย่างก็แบบถ้าเราเออมันเป็นแบบ จะเอามาเคาน์เตอร์อีกฝ่ายได้เรามีตัวนี้อยู่ถ้าสมมติเราได้เปิด burst อย่างเงี้ยเออแล้วอีกฝ่ายหยุดโจมตีไป turn ต่อไปเราก็อาจจะมีแบบเออเหลือสปิริตไว้เพื่อเป็น cost ของการอัญเชิญ ultimate เนาะแล้วก็ deck เนี้ย ultimate มัน cost ไม่ได้สูงนะก่อนจะมี cost เจ็ด cost ห้าซึ่งมันค่อนข้างจะลงง่ายอยู่แล้วอ่าแล้วไอ้พวก Brave เนี่ยมันเป็นหลายสีก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ลงยากพอเรามีใบนี้อยู่มันทำให้ลงฟรีได้นะครับ แล้วก็อ่ะอีกอย่างหนึ่งเหตุผลที่ใส่ตัวนี้มานะเอฟเฟกต์มันค่อนข้างจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็เถอะมัน มันก็ยังดีที่ว่ามันสามารถ Brave กับ Brave ในส่วนเงื่อนไขได้เพราะหลายตามากที่ผมเล่นมาก็คือถ้าเรายืนสองตัวนี้คู่กันอย่างเงี้ยอ่ะเวลาตัวนี้ trigger เสร็จแบบถ้าสมมติตัวมันอ่ะมี Brave อยู่แล้วเวลา trigger เสร็จก็ลงมา Brave กับตัวนี้ได้ทำให้ไอ้ Brave น่ะปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับไม่ต้องแบบเออลง Brave มาแบบยืนในสนามแค่แบบแค่เอาลงมาอย่างเงี้ยเออมันรู้สึกว่าจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าเราไม่มีการขุด Brave เนาะอ่าบางที Brave ที่สำคัญสำคัญที่เราอยากจะใช้พลิกเกมเนี่ยมันดันหายไปซะก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคก็การ์ดใน deck ก็จะมีประมาณเท่านี้แหละอ่ะเอ้ยการ์ดใน deck เอ้ย combo คร่าวๆนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้แล้วนะ ก็ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า อี พี หน้าจะเป็นอ่า deck Ultimate Ragnarok นะครับ บ๊ายบาย